โควิดสถานการณ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่อง
โก
โกปิ๊กกับพี่แอม
เป๊กกับพี่แอม
อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาเล่นอยู่ที่ไหนกันพี่แอม
บึงอะไรนะ
บึงทาเกลือ
บึงทาเกลือ
มันคือบึงเกลือนะครับ
กระทา
ภาษาโคราชเรียกว่า
บึงกระทาเกลือ
บึงเกลือทาเกลือครับ เพราะว่า อ่าบึงนี้นะครับ เวลาถึงฤดูร้อนหรือว่าอากาศแห้งนะครับทรายที่เห็นเราเนี่ยที่เราเห็นกันยืนกันอยู่เนี่ย เกลือก็จะขึ้นขาวโพลนเลยนะครับ เขาเลยเรียกเขาเลยเรียกว่าบึงเกลือนะครับ
ตรงนั้นก็มีขาโพนเลย
แล้วเราจะมาทำอะไรกับบึงเกลือนี้ครับ
เล่นทราย
เล่นทรายนะครับ เราจะมาเล่นทรายกันใช่ไหม
ตายนิ่มมากเลย
ใช่
นี่นะครับ เราก็มีรถดัมมานะครับ
เราจะมา
นี่ เดี๋ยวพวกเราจะไปเล่นอะไรกันยังไม่รู้เลยตอนนี้เดี๋ยวหาดูก่อนเนาะว่าเราจะเล่นกันยังไงดี
สร้าง
ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ไปลุยกันเลย
ไป
พี่กำลังเอารถเทรลเลอร์ข้าม คลองนะครับ นี่เลยของพอร์ตของเรา ข้ามได้ไหมนะครับ ดูแล้ว ค่อนข้างเฉื่อยแฉะกันเลยทีเดียว ปิ๊กเอารถแมคโครข้ามคลองแล้วนะครับ จะไปเข้าที่แล้วนะ น้องปิ๊กเอาแมคโครมาถึงที่นะครับเอาแมคโครลงเลยครับ นี่นะครับโกปิ๊กของเรามือขับแมคโครประจำช่องแล้วครับ
โอ้
แมคโครลงแล้วนะครับโอ้โห
ต้อง
ก็พยายามเลียนแบบเทคนิคท่าทางของรถจริงมาเลยนะครับ โอ้โหนี่มีดันออกด้วย ไม่ธรรมดานะครับคนนี้ครับ แฟนตัวจริงรถแมคโครรถดัมเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรถดัมครับรถดัมกำลังจะข้ามคลองกันแล้วนะครับ มากันแล้วครับขบวนรถสิบล้อของเรานะครับก็มีรถตะวันทรานสปอร์ตมาร่วม ร่วมด้วยนะครับวันนี้มีรถร่วมมาหนึ่งคันครับตะวันทรานสปอร์ตครับ <laughs> รถเล็กเชียว
โอ้โห
โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยโอ้รอดนะครับ
อันนี้
คันแรก เข้าประจำที่แล้วครับแมคโครกำลังขุดนะครับ อ่ารถดัมคันนี้ รถดัมคันนี้เป็นของใครครับใครขับครับทำไมไม่ใส่เกียร์มือครับไหลแล้วครับ <laughs> อ่าใส่เกียร์มือนะครับนี่เกียร์มือจริง
เกียร์
เอามือล็อกไว้นะครับ
ไม่ให้มันไหลอ่ะขึ้นมาหน่อย
นี่ คันแรกของเรานะครับ
Okay.
น้ำโชค
คันแรกของเราเจ้านำโชคนะครับ
ใช่แล้ว
เอ๊ะตกลงคันนี้มีชื่ออย่างพี่แอม
ไม่รู้เลยยังไม่ได้ตั้งเลย
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยใช่ไหม
เป็น ชิชัมบลิ
ที่ชอบ
ชิชัม
<laughs> มั่วตลอดอ้าวแม็คโครขุดไปครับ
อือหือดิน
อ้าวใกล้จะเต็มแล้วนะครับนี่ครับ อีกสักสองบุกี้ป่ะแบกไปเลยวันนี้
อ้าว
แบกเต็มที่ไปเลย
โอเครถหนักแล้วปล่อยเกียร์มือได้
รถหนักแล้วปล่อยเกียร์มือได้ครับไม่ไหล
ไปแล
ไป้แล้วครับไปแล้วครับ
ว โอ้โหไม่ทั้งสองโชเฟอร์เลยแล้วเนี่ย
โอ้ขับเองเลยเหรอโก้ โอ้ขับไปถอยไปเองแล้วครับ
สงสัยน้องโก้จะขยันทำงาน คันนี้ก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อเทเลยครับ โอ้โหแบกมาเต็มคันรถเลยครับ รถร่วมของเรา เดี๋ยวไปดูอีกคันนะครับ
นี่เลย
อ้าวมาดูอีกคันนะครับ
นี่เลย เป็นชื่ออะไรดี
ยังไม่มีชื่อนะครับรถคันนี้นะครับ
โชคลาภไหม
ฝากทุกคนตั้งชื่อด้วยนะครับทักทายกันได้ที่ Facebook ในลิงก์ด้านล่างเลยนะครับพูดคุยทักทายกันได้เนาะ
Okay.
รถคันนี้ยังไม่มีชื่อเลยนะครับ
ตุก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 อ้าวขึ้นไปแล้วนี่เจ้าแมคโคร
ก็จอดรออยู่ตรงนั้นนะครับหนึ่งคันรอเข้าคิวนะครับรถร่วมตะวันหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs>
ก็น่า
รถร่วมตะวันมารอเข้าคิวด้วยครับอ่ารถร่วมตะวันมาแล้ว
โอ้โหแต่ว่ากระบะล้ม
โอ้มาดูกันครับใกล้เต็มแล้วครับ รถดำจีก้าของเราคันนี้ใกล้เต็มแล้วนะ
ใช่แล้ว
โอ้เต็มแล้วครับโอ้โห
โอ้ไปเองเลยนะเนี่ย
โอ้ไปเองเลยครับไม่ยอมให้ใครขับเลยครับเล่นคนเดียวเลยวันนี้
สวย
มันช่วยโก้ชอบ ถอยไปเลยถอยไปเลย รถตะวันเข้าคิวแล้วพี่ตะวันตักเลยครับ
ตีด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 
ตักเลยน้องวัน
เออตักขึ้นเองเลย
ตีด
อะไรเหรอน้องเอ็ม
อ่าพี่ปิ๊กเทเลยครับ โอ้โหพี่ปิ๊กเทแล้วโอ้โห ไปแล้วครับเดี๋ยวไปดูรถร่วมตะวันกันนะครับ รถร่วมตะวันกำลังตักดินอยู่นะครับ โอ้โหนี่
ขึ้นไปอยู่บนเขาเลย
skill ขั้นเทพครับขับแมคโคร
หัวไหล
<laughs> skill ขั้นเทพมากครับ นี่ครับอีซูซุดีก้านะครับรถร่วมตะวัน
ทำไมพี่ตะวันไม่ จับตรงนี้จับตรงนี้
ใกล้เต็มแล้วครับเดี๋ยวไปดูรถร่วมตะวันไปเทดินกันครับ
เอียงอย่างนั้นแหละ
ไปแล้วครับไปแล้วครับรถร่วมตะวันครับ สายนี้บู๊อย่างเดียวครับโอ้โหชนแหลก อ้าวกระบะหลุดอีก <laughs> เกิดอุบัติเหตุแล้ว <laughs> รถร่วมตะวันเกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับ โอ้โหดำฉีกครับอ่าเดี๋ยวต้องเข้าอู่ก่อนนะรถร่วมตะวัน โกะเอารถ เอารถเข้าเลยครับรถร่วมตะวันไม่ไหวแล้วครับจอดอู่เลยครับ
อะไรหลุดอีกแล้วเนี่ย
โอ้โห อะไรหลุดเลยครับรถร่วมตะวันครับวันนี้
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหนี่เกิดอุบัติเหตุอีกครั้งแล้วครับ รถเทรลเลอร์เราครับโอ้โหหน้าฉีกกันเลยทีเดียว โอ้โห อู่ของเราหน้าฉีกหน้าหงายกันเลยนะครับรถของเรา โอ้งานจะเสร็จไหมเนี่ยโกะว่าไง
โอ้เหมือนเหมือนหัวมันจะหลุดเลยนะ
เออสงสัยต้องเข้าอู่ก่อนนะครับคันนี้
ใช่
อ้าวเอาเอารถมาเข้าครับคันที่เหลือครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ พี่แอมของเราถอยรถดั้มเข้ามาแล้วนะครับ โกปิ๊กเหนื่อยแล้วเดี๋ยวให้พี่แอมขับรถดั้มต่อใส่เกียร์มือด้วยครับนี่เกียร์มือของเรา
โอ้
โกปิ๊กนั่งดีๆนะครับระวังโผล่นะครับ
ระวังปูผู
ระวังปูโผล่แล้วพี่บอก ไม่ทันโลกเลยโกปิ๊กดิ เป็นไง
ต่อยมวย
แมคโครแคทของเรา
ต่อยมวยก่อน
ตักเลยครับ
ต่อยมวยลำมวย
แมคโครบ้าที่ไหนมาลำมวย สิบล้อของเรานะครับบรรทุกเยอะๆไปเลยแบกเต็มที่ไปเลยใช่ไหมพี่แอม
ใช่
วันนี้อากาศดีมากเลยครับทุกคน โอ้โหเมฆเต็มไปหมดเลยครับแดดไม่มีเด็กๆเล่นกันสนุกทีเดียวเลยนะครับสนุกไหมครับ
สนุก
Okay.
สนุกไหมตะวัน
สนุก สนุกรถดำพัง
เหนื่อยละ สนุก
ไปไหนนะโกะมือขับแมคโครเราอยากสนุกด้วยคนครับไปแล้วครับ พี่แอมขุดต่อเลยครับ แมคโครของเราไป
โอ้ ไหล โอ้โหติด
ไปเล่นอย่างอื่นแล้วครับเด็กๆก็อย่างนี้แหละครับ ก็จะไปเรื่อยๆครับเห็นตรงไหนน่าเล่นก็เปลี่ยนไป
เฮ้ยไปเล่นน้ำ
โอ้โห
ตาม
สิ
ขับยากมาก
ธรรมชาติของเขานะครับตอนนี้เหลือพี่แอมทำงานคนเดียวแล้วครับ โอ้โหก่อนมาเริ่มเลยครับ พ่อมาเลยพี่แอมขับมาเลย
โอ้โหไปยาก
รถดำกำลังจะเทแล้วนะครับพี่แอมเราเทเลย
อืมโอ้โหหนักอยู่นะเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวเราเอารถ
ตึม
รถเกตมาดันดินหน่อยนะครับ
Okay.
รถแก
จะได้เข้าไปเทลึกๆได้เนาะ ดันไปเลยพี่แอม
อืมโอเคแล้วก็มาตรงนี้
โอ้โหดูรถดำจอดริมคลองครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวไปดู รถตักกันต่อนะครับปล่อยรถเกียร์ดันไปเนาะ พี่แอมก็ตักใกล้เต็มแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
เป็นไงพี่แอมสู้ไหม
โซ่
สู้ๆนะครับทุกคนนะครับ
โอ
รถ้ดำก็อย่าใส่เยอะนะครับดินเปียกอ่ะเดี๋ยวไปกันเลยรถดำเอาไอ้เจ้าคันนี้หลบทางก่อน
อะไร
ไปเลย อ่าถอยมาครับถอยมาครับ
โอ้โหติด
โอ้ถอยไม่ไหวติดแล้วครับเทเลย
ติด
เทตรงนั้นเลย
โอ้โห
เดินหน้าไปครับ เดินหน้าไป
เดินเดินเดินก็ไม่ค่อยไหว
โอ้โหโอ้โหสวยงามครับไปเลยรถดันมาดันต่อเลยครับ ส่วนของเราน้ำเต็มแล้วนะครับ ดันดันแล้วภารกิจของเราจะใกล้จะเสร็จแล้วครับทุกคน
เหมือนลำแซะ
น้ำ น้ำข้างล่างแห้งเหือดไปเลยนะครับนี่
ว้าว
น้ำข้างบนเริ่มจะล้นแล้วนะครับ เราจะทำฝายน้ำล้นกันนะครับ เหลือรถอยู่แค่นี้นะครับรถเกิดอุบัติเหตุพังไปแล้วนะครับเหลือแค่นี้เอง เดี๋ยวเราจะไปซ่อมเข้าอู่กันนะครับ
Okay.
ใช่อูก็พี่กับพี่แอม โอ้โห
ใส่อีกหนึ่งเที่ยวนะครับรู้สึกว่าใกล้จะเต็มแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
ฝายเก็บน้ำของเราเกือบจะเสร็จสิ้นแล้ว มือขับแม็คโครของเราก็หอบแล้วครับตอนนี้ครับทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ปิ๊กกับพี่แอมด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ส่วนรถร่วมตะวันก็พังแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปซ่อมให้นะตะวัน เอฟ ซี ของเรานะครับวันนี้มาเล่นด้วยเนาะ
Okay.
อุ้ยที่ปัดน้ำฝนมันเป็นแบบนั้นน่ะของของฉันนะ
ครับผม
มันขึ้น
อ่า โอปิ๊กกับใกล้เต็มแล้วนะครับ อีกสักบุ้งกี่นะครับพี่ปิ๊กครับ พี่แอมครับเหนื่อยยัง
เริ่มเหนื่อยแล้ว
เริ่มเหนื่อยสนุกไหมครับ
สนุ
เล่นต้องเล่นให้สนุกนะครับทุกคนอ่าเต็มแล้วครับหนึ่งคันไปแล้วไปแล้ว
ก
โอ้เทตรงนี้แหละ เขื่อนเราเสร็จแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอ้โห นี่คันสุดท้ายเที่ยวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ หจก โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะครับนี่ โอเค โอเคครับฝายเก็บน้ำฝายน้ำล้นของเราก็เสร็จแล้วนะครับข้างล่างก็แห้งเลยนะครับ ส่วนข้างบนน้ำกำลังจะมาเติมนะครับคาดว่าเดี๋ยวก็คงจะล้นเนาะ เป็นไงครับเด็กๆครับ
สนุกมากเลยมาก
มากเลย
สนุกมากเลยโก๊ะปิ๊กยังยังสนุกอยู่นะครับนี่ยังเล่นต่ออยู่เลย เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องปิดคลิปแล้วทุกคน
อย่าลืมกดติดตามกดไล
ตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
กดติดตามช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเล่นสนุกกันที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ดู
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบา ย
ไปลุย
ทำอะไรเนี่ย ทะเล
วิวสวยจริงๆเลยนะ
ก็มีชีวิต